That, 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 that. ShamWow now. Gotta get that. ShamWow now. Gotta touch that. ShamWow.
ดวงของคุณ J1 นะครับ คุณมีดาวศุกร์ อาทิตย์เท่ากับศุกร์ 360 องศาเลยนะครับ ความหมายก็คือว่า คุณมีร่างกายที่สวยงาม น่ารักใคร่ นะครับ ก็มักจะเป็นที่รักของ คนใกล้ชิดนะครับ เป็นเครื่องประดับของคนอื่นด้วยนะครับ ความหมายนั้นก็หมายถึงเครื่องประดับด้วยนะครับ ถ้าหมายถึงเครื่องใช้ ต่างๆนะครับ ในบ้าน คุณก็จะหมายถึงดอกไม้ที่อยู่ในบ้าน ดังนั้นถ้าเกิดพูดถึงว่าคุณมีสถานะอย่างไรในสังคมนะครับ คุณก็เป็นที่รักใคร่ของคนในสังคมนั่นเองนะครับ เพราะว่าคุณมีดาวศุกร์ ต่อไปนะครับ คุณมีดาวอังคารฮาเดสด้วย 90 องศา อังคารฮาเดสนั้นหมายถึงการกระทำ ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อังคารหมายถึงกิจกรรม ฮาเดสหมายถึงสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ต่ำต้อยนะครับ ความหมายโดยรวมก็คือ มีการกระทำสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ และมันสัมพันธ์กับดาวศุกร์ จริงๆแล้วความหมายตรงนี้เนี่ย ความหมายตรงๆของมันก็คือการทำแท้งนะครับ หรืออาจจะหมายถึง การทำสิ่งไม่ดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ จุดตรงนี้เป็นดาวที่ไม่ดี เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันจะมาเมื่อไหร่ มันจะมาใกล้ๆนี้เองนะครับ ต่อไปนะครับ คุณมี ราหูเท่ากับ พฤหัสเซอุส 360 องศา มีอาทิตย์เท่ากับอพอลลอน 45 องศา แล้วก็มีอาทิตย์ ทับวันคานุส 90 องศา ความหมายนี้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรอบข้างนะครับ หมายความว่า คุณนั้นมักจะติดต่อคนที่มีชื่อเสียง คนที่ กว้างขวางนะครับ คนที่ร่างกายแข็งแรงนะครับ เป็นเพศชาย นะครับ เป็นการติดต่อเรื่องการงานนะครับ ซึ่งก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ โครงสร้างนี้ มาพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่ามันจะมาเมื่อไหร่ ก็เป็นดาวที่ดีนะครับ แต่ว่าองศาเบาไปหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยสัมพันธ์กับจุดเจ้าตาเท่าไหร่นักนะครับ ต่อไปนะครับ เมษของคุณนั้น เท่ากับ อาทิตย์ศุกร์ 45 องศานะครับ ความหมายก็คือ คุณก็เป็นที่รักใคร่ ของสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คือโครงสร้างคล้ายๆกัน เมษเท่ากับอาทิตย์ศุกร์นะครับเป็นที่รักใคร่ เป็นของสวยงามของสังคมนะครับ คุณมีสะท้อนอาทิตย์ เท่ากับ อังคารทับฮาเดสตัวนี้ไม่ดีนะครับเหมือนกับโครงสร้างนี้ ความหมายเดียวกันเลยแต่โครงสร้างตรงนี้นั้น มันมา360องศาเลยนะครับ ต้องระวังอย่างมาก น่ากลัวนะครับ คราวนี้ผมจะขอพูดเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ดาวจะมาบ้างนะครับคุณจะได้เตรียมใจเอาไว้รองรับกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นถ้ามันไม่เกิดก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดมันเกิดแล้วก็จะได้พร้อมที่จะรับมือกับมัน มันมาในช่วงปีนี้นะครับตัวที่ไม่ดี ไอตัวเนี้ยครับอังคารฮาเดสเนี่ย ก็คือว่า โครงสร้างนี้นะครับ มันจะมาในช่วง เดือน มีนาคมถึงธันวาคม ปี 11 ก็คือช่วงนี้นั่นเองดาวเริ่มโคจรเข้ามาแล้วนะครับเริ่มทำอิทธิพลแล้ว อังคารฮาเดสนั้นความหมายก็คือ คุณก็ต้องระวัง การเจ็บไข้ได้ป่วยการถูกทำร้ายนะครับ การทำผิดศีลธรรมในทางที่ไม่ดีนะครับ เป็นการ กระทำนะครับที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ความรัก สิ่งสวยงามเนี่ยนะครับเป็นการกระทำที่ไม่ดีคุณต้องระวังร่างกายตัวเองนะครับอาจจะเข้าไปพัวพันในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ไม่ดีนะครับ ต้องขอย้ำ มาร์กเอาไว้เลยนะครับ ปีนี้นั่นเองนะครับดวงคุณไม่ดี ต่อไปนะครับ ไอตัวนี้ ทำมุม360องศานะครับ มันจะมาในช่วง มกราถึงมิถุนายน ปี 12 นะครับก็คือปีหน้านั่นเองนะครับโครงสร้างนี้จะมา จะเห็นว่ามันมาติดต่อกันเลยนะครับ ช่วงปีนี้จนถึงสิ้นปีแล้วก็ต้นปีหน้าจนถึงกลางปีด้วยสรุป นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป จนถึงกลางปีหน้าเป็นช่วงที่ไม่ดี มีดาวอังคารและดาวฮาเดสเข้ามานะครับคุณจะไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ไม่ดีการเจ็บป่วยมีโรคร้ายแรงทำผิดศีลธรรม ถูกคนอื่นทำร้ายนะครับก็ต้องระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีเลยนะครับองศาก็แรงมากเลย ดาวตัวนี้เนี่ยผมเคยคิดว่ามันเคยมาตอนที่คุณอายุ25แต่ก็ไม่ใช่ มันมาปีนี้นะครับคุณต้อง ระวังให้ดีนะครับเกี่ยวกับ ร่างกายของคุณ ดาวที่ไม่ดีผมก็พูดไปแล้วนะครับ คุณผ่านปีหน้าไปก็ เริ่มจะมีความสุขเข้ามาแล้วนะครับดังนั้นมาดูเรื่องราวดีๆในชีวิตบ้างนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผมก็จะลบไอ้ตัวที่ไม่ดีออกไปนะครับ ตัวที่ไม่ดีรู้ไว้ก็ เป็นประโยชน์ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปมาดูดาวที่ทำให้ชีวิตรู้สึก มีความสุขบ้างนะครับ ที่เหลือนั้นก็คือดาวที่ทำให้ชีวิตมีความสุข กลุ่มแรกเลยนะครับ ก็คือกลุ่มนี้ เป็นดาวที่บอกว่าคุณ จะมีโชคจากการติดต่อนะครับ ได้รับความสำเร็จ ได้มีการติดต่อเรื่องการงานนะครับ เข้าไปร่วมปฏิบัติการกับผู้อื่นนะครับ ตอนที่คุณอายุ 42 ปี ในช่วงมิถุนายนนะครับ จนถึงธันวาคมปี 2016 ช่วง กลางปีจนถึงสิ้นปีนะครับ ของปี 2016 นั้น เป็นช่วงชีวิตที่ดีนะครับ มีความสำเร็จ มีเงินมีทองนะครับ เป็นช่วงที่ดีของชีวิต ต่อไปนะครับ ในช่วงของคุณอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงนี้ ก็คือตอนที่คุณอายุ 44 ปีจนถึง 45 ปีเนี่ย เป็นช่วงที่ความรักดีนะครับ มีความสัมพันธ์ ถ้ามีแฟนก็มีแฟนที่ดี ได้พบเนื้อคู่ที่ดีนะครับ ได้อยู่ร่วมกันในช่วงนี้ เป็นช่วงที่คุณพีคสุดแล้วทางด้านความรัก แม้มันจะเลยมาไกลนะครับ แต่ว่า ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายในชีวิตความรักของคุณแล้วนะครับ ช่วงอายุ 44 ปีถึง 45 ปีนั้น ก็เป็นช่วงที่ดีด้านความรัก นี่คือดวงดาวของคุณนะครับ ที่ผม พยายาม จับหามาให้นะครับ จริงๆแล้วในดวงดาวของคุณนั้นมันมีดวงดาวที่องศาเบา ส่วนองศาที่แรงๆนั้นก็น่ากลัวซะเหลือเกิน ที่มีดาวที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ เมื่อคุณเรียกร้องให้ผมดูผมก็จะดูให้ แม้มันจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ ผมก็อ่านตามดวงดาวนะครับ อย่างน้อยถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริงก็ดี แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริง คุณก็จะได้เตรียมตัวรับกับเหตุการณ์ได้นะครับ